เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนั่งทานกันนะคะ ด้านในจะมีที่นั่ง แล้ววันอื่นก็จะเป็นต้นไม้อะค่ะ สวยจังผืนใหญ่มากอะ สวยจังเลย ผืนละ150ค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะ 3 ผืน400เนี่ย โครงการที่ 22 นะคะ ซอย 4/6 บอกชื่อโครงการไว้นะคะ เดี๋ยวเวลามาจะได้เดินกันถูก ใบเล็กนั่น800กว่าบาทนะคะ ใบนี้1,200เนี่ย โอ้สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นของฝากนะคะ แบบไทยๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริศอยู่ที่ถนนกำแพงเพชร2ค่ะ ตึกนี้คือบางซื่อจังชั่นค่ะ ตึกแดงนะคะ เขาจะอยู่ตรงข้ามกันกับสวนจตุจักรค่ะ เดี๋ยวริศจะพาเพื่อนๆเข้าไปเดินในสวนจตุจักรนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ริศพาเพื่อนๆเดินมาทางด้านหน้านี้นะคะ พาเดินเล่นดูของขายตรงด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีรถฟู้ดทรัค แล้วก็พาเดินไปตรงชมรมนะคะอาหารมังสวิรัติแห่งประเทศไทยด้วยก็คือด้านข้างทางนี้เลยนะคะ ด้านข้างตึกเนี่ย แต่ว่าวันนี้เขาหยุด เขาปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้นะ เข้าไปในสวนจตุจักร จากตรงเนี้ยถนนกำแพงเพชรเนี่ย เวลาเข้ามาทางนี้เราจะไปหมอชิดใหม่ได้นะคะ สถานีขนส่งนะคะ หมอชิด ที่เพื่อนๆเห็นตึกตรงนี้ก็คือJJ Mall นะคะ ทางนี้ถ้าหากเพื่อนๆมาเนี่ยมันจะใกล้ ถ้ามา MRT กำแพงเพชรนะ เดี๋ยวค่อยๆหันให้ดูนะคะ MRT กำแพงเพชรอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ทางออกที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่ว่าออกมาก็เข้าสวนจตุจักรเลย แล้วก็ที่ลิศหันไปนี่นะคะ ตลาดอตก.ค่ะ เลี้ยวซ้ายก็ไปออกถนนพหลโยธินนะคะ เส้นที่จะไปด้านหน้าสวนจตุจักร ค่ะ เดี๋ยวลิศจะเริ่มพาเดินนะ ชมพูพันทิพย์ตอนนี้ก็ร่วงนะคะ ร่วงใกล้จะหมดต้นแล้ว ตรงนี้เป็นจุดสวยๆนะคะ ยิ่งตอนเย็นเนี่ยพระอาทิตย์ตกตรงฝั่งที่ลิศเดินมาสวยมากค่ะ วันนี้ที่ลิศมาเดินนะคะ คือวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2567 นะคะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2:51 นาทีค่ะ บันไดลงหรือบันไดขึ้นไม่รู้แต่ว่ามันเป็นบันไดเลื่อนที่ไม่เลื่อนแล้วนะคะ ไม่ลงดีกว่านะคะ ไปลงทางนู้นดีกว่า แล้วจะได้ให้เพื่อนๆดู MRT กำแพงเพชรด้วย เดินพาเพื่อนๆเดินจนผุนะคะเส้นนี้เพราะว่าถ้าหากท่านไหนจะมาเที่ยวสวนจตุจักรก็จะได้เดินถูกนะลง MRT หรือว่า BTS นะคะก็จะได้ขึ้นขึ้นลงลงถูก เพราะว่าสวนจตุจักรเป็นตลาดที่ใหญ่มากค่ะ เหมือนอนุสาวรีย์ชัยนะคะแบบถ้าหลงทีก็เดินกันเมื่อย แต่ยังไงซะก็หลงก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าได้ดูของขายระหว่างทางที่หลงด้วย ข้ามมาแล้วนะคะลิจะยูเทิร์นกลับนะคะ ทางนี้เป็นร้านหนังสือค่ะเนี่ยหนังสือเก่านะคะหนังสือมือสอง จุดนี้เป็นจุดที่เพื่อนๆจะมาซื้อหนังสือได้นะคะหนังสือสะสมหนังสือต่างประเทศก็มีนะคะเดินเข้าไปลิเคยพามาอยู่ ตรงนี้เป็นห้องน้ำเลี้ยวเข้าไปก็จะเป็น ร้านหนังสือแหละ ท่านไหนจะกลับอนุสาวรีย์ชัยนะตรงนี้มี509นะคะแล้วก็สายอะไรอีก 2-3 สายอะไม่แน่ใจนะคะแต่509เนี่ยชัวร์ๆ เพื่อนๆทำปากตามน้องหน่อย พอทำปากแบบนี้แล้วส่องกระจกเราจะอารมณ์ดีขึ้นค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ <laughs> เข้ามาแล้วแดดเปรี้ยงเลยหลบนิดนึง มีตู้ฝากของมีล็อกเกอร์ ราคาเท่าไหร่เนี่ยถ้าเป็นไซส์ S จะ ทั้งวัน240ค่ะชั่วโมงละ40นะคะ ไซส์ใหญ่ก็จะแพงขึ้นเป็นตามลำดับนะคะ แต่ของลิศฝากไม่ได้เพราะว่าลิศเดินทะลุแล้วก็ไปออกอีกทางนึงอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ย้อนกลับ MRT กำแพงเพชรตรงนี้เป็นทางออกที่2ค่ะ MRT คือรถไฟใต้ดินนะคะเพื่อนๆถ้ามากรุงเทพเนี่ย ถ้าลิศพูดว่า MRT ก็คือรถไฟใต้ดินเขาก็จะมีสายหลายสีอยู่เหมือนกันนะบางสายก็ขึ้นไปวิ่งบนดินแล้วก็ค่อยลงดินก็มี อย่างตรงซีคอนสแควร์นะคะซีคอนบางแคขอโทษค่ะ อันนั้นเขาก็จะวิ่งบนดินก่อนนะคะสักพักก็จะมุดใต้ดินเลย มุดใต้ดินลอดแม่น้ำเจ้าพระยามาออก ถนนมาออก MRT สนามชัยอะค่ะจะลึกมาก สวนจตุจักรขึ้นทางนี้นะคะ จะเดินเล่นกันยังไงล่ะคะเนี่ย <laughs> ตรงนี้จะเป็นบริเวณรอบๆอะค่ะถ้าเราไม่มีเป้าหมายอะไรนะคะว่าจะซื้ออะไรอะเราก็เดินเล่นบริเวณรอบนอกก็ได้ไม่หลงนะคะเพราะมันจะเป็นวงกลม แต่ถ้าเรามีเป้าหมายเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าตำแหน่งเขาว่าอยู่ตรงอะไรนะคะตรงไหน เขาจะมีเป็นโซนอะค่ะ ลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะคะแผนที่พิมพ์อย่างนี้นะคะแผนที่สวนจตุจักร อะไรไม่รู้ถาม Google ได้หมดเลยนะคะ
กลับบ้านไหม
เดี๋ยวพอช่วง สงกรานต์นะคะ คงจะมาเดินหลั่นล้าแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ สวแบบลิศเนี่ย เปียก <laughs> เนี่ยเริ่มแล้วนะคะ บางที่เขาจัดให้นักท่องเที่ยวเล่นแล้วนะ อย่างเช่น ที่เซ็นทรัลบางนา แต่ว่าจะเสียค่าบัตรนะคะ ด้านหลังห้างเปิดแล้ว ประมาณ วันที่5 ถึง 7อะค่ะ เขาเปิดให้เล่นแล้ว ก็มีบางที่เริ่มให้เล่นน้ำกันแล้วนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวบางคนเขาก็ไม่รู้ใช่ไหม เขานึกว่าเดือนนี้เล่นได้ทั้งเดือนน่ะ เขาก็จะอยากมาเล่น แต่ว่าคนไทยอะยังไม่หยุดงานกันเลย ใจเย็นนะคะ <laughs> คนไทยยังทำงานอยู่นะ ไม่มีเพื่อนเล่น <laughs> แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆนะคะ ทางด้านที่ไม่ร้อน <laughs> จะเป็นโครงการที่เดินทะลุอีกประตูหนึ่งได้ที่ลิศเคยมาซื้อชามอะค่ะพี่ๆ ระวังกระเป๋าด้วย บอกตัวเอง <laughs> วันนั้นพามาเดินตลาดต้นไม้ ตรงออกไปเนี่ย ขวามือจะเป็นสตรีทฟู้ดหมดเลย ไปดูสตรีทฟู้ดก่อนก็ได้ เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากเห็นอาหารนะคะ โห สวยอ่ะ นี่ รถ police นะคะ tourist police ค่ะ รถตำรวจ อุ้ย <laughs> ตกหลุม เก่งมากเลยนะ นักท่องเที่ยวเนี่ย นี่ไงร้านที่คราวที่แล้วพามานะคะ มาเลือกจานเนี่ย ไม้ไทยนะคะ ช้อนเซรามิกลิสบิ่นไปแล้วค่ะ ก็สงสัยจะกินช้อนเซรามิกไม่ได้นะคะ บิ่นอะไม่รู้บิ่นไปไหนด้วย ก็เลยซื้อช้อนสเตนเลสค่ะ ร้อนจนพูดไม่เป็นภาษาแล้วนะคะ พูดไม่ถูก พูดผิดพูดถูกค่ะ อะไรละเลาะเลาะเลาะ เป็นคนประเภทแบบชอบฟังเสียงนะคะ เวลาเขากระทบกันเขาเคาะกันมันจะดังก้อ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 ง มันก็คงก้องหักลงไปในโกโก้ที่ลิศกินน่ะลิศว่า นี่อีกหนึ่งเจ้านะคะ อีกหนึ่งร้าน นี่ไงสตรีทฟู้ดมีขายยันหัวค่ำนะคะ มืดๆทุ่มสองทุ่ม ถ้าเป็นวันที่มีตลาดต้นไม้อะรู้สึกจะวันอะไรนะ อังคารพุธหรืออะไรเนี่ยนะคะจำวันไม่ค่อยได้ ตรงนี้จะเป็นต้นไม้หมดเลย ต้นไม้สวยๆด้วย เดี๋ยวเวลาลิทำคลิปอะลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับที่ลิพาเดินเนี่ยมันจะลอยๆขึ้นมานะคะ ถ้าหากเพื่อนๆดูในแอป YouTube นะ สามารถคลิกเก็บเอาไว้ได้ค่ะ อย่างนี้ก็น่าจะมีตลาดต้นไม้ลอยขึ้นมานะคะ เผื่อมาวันอื่นที่แบบว่าไม่ได้มาดูเสื้อผ้า แล้วก็แบบคนไม่เยอะ แล้วเราแบบอยากได้บรรยากาศแบบมาซื้อต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะโอ้ยแสงเนี่ยความบ้าแดดของลิศ <laughs> แสงสวย ถ้าแสงแบบนี้ถ่ายรูปออกมามันจะสวยอะค่ะ อุ้ยเห็นซอยนี้สวยอ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนิดนึงนะคะ เป็นผ้าไทย นี่ไง สวยจังผืนใหญ่มากอ่ะ
A ella no le he comprado nada porque es que no sé qué comprarle.
นี่ไง สวยจังเลย ตรงนี้เป็นพวกของฝากอะนะคะ มาเห็นน้องเขาถือแก้วน้ำอัดลมมา อยากกินค่ะ <laughs> ปกติเป็นคนไม่กินเลยนะ แต่แบบรู้สึกรสชาติที่มันซ่าๆฟู่ๆแล้วนึกอยากขึ้นมาเลย แต่ว่ามันก็ไม่เหมาะ <laughs> กับฤทธิ์เท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นกรดไหลย้อน ออกมาก่อนค่ะ แต่ค่อยเข้าใหม่ นี่ไงหอมยาดมยาอมยาลมยาหม่องนะคะ อยู่ตรงนี้ปากซอย นักท่องเที่ยวชอบนะคะ พวกกลิ่นเมนทอลกลิ่นอะไรแบบนี้ เขาอาจจะชอบตอนที่เขามาเมืองไทยอ่ะ แล้วก็อาจจะเป็นลมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วคนไทยเนี่ย ก็จะเอาพวกน้ำมันยาดมอะไรพวกนี้ให้เขาดมกัน ทีนี้เขาก็เลยเอ้ยอะไรนะ มันช่วยชีวิตฉันไว้อะไรแบบนี้ อันนี้ลิศเล่าขำๆนะคะ อย่างตอนที่ลิศขายของอยู่ริมทางนะคะ ตรงหน้าบ้านอ่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจีนนี่แหละค่ะ เขามาเที่ยว แล้วก็คุณพ่อเขาอะอายุเยอะแล้วมาเป็นลมอยู่ตรงหน้าร้านอะนะคะ ทีนี้ก็ได้พี่คนนึงเขาพูดภาษาจีนเป็นค่ะ เขาก็มาช่วยนะคะ มาช่วยสื่อสาร มาช่วยพูด แล้วเขาก็เข้าไปร้านขายยาข้างๆนะคะ อยู่ตรงหน้าร้านลิศนี่แหละ เขาเข้าไปซื้อไอ้เซียงเพียง เอ้ยบอกยี่ห้อได้ไหมเนาะ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ เขาไปซื้อไอ้น้ำมันเนี่ยนะคะ มาให้ดมนะคะ ก็เอาเก้าอี้ให้นั่ง เอาน้ำให้ดื่มนะคะ สักพักก็ดีขึ้น เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนั่งทานกันนะคะ ด้านในจะมีที่นั่ง แล้ววันอื่นก็จะเป็นต้นไม้อะค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆจะไปมิกจตุจักรก็เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้ามิกจตุจักร ตรงออกไปเลี้ยวขวาเนี่ย ก็จะไปออกถนนไปขึ้น BTS กับMRT ได้นะคะ ลิศบอกคร่าวๆตรงนี้ เพราะว่าลิศจะพาเพื่อนๆเข้าซอกเข้าซอยแล้ว ก็คือถ้าจะเดินเร็วๆก็ตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะคะ ตรงไปให้สุดแล้วเลี้ยวขวาก็จะ ออกไปเส้นพหลโยธินนะคะ เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงก็ไปขึ้น รถเมล์หรือว่าขึ้น รถไฟฟ้าได้นะคะ แต่ลิจะพาเดินเล่นด้านในแล้วค่ะ ข้างนอกร้อน ใบเล็กนั่น800กว่าบาทนะคะ ใบนี้1,200เนี่ย เป็นทองเหลืองค่ะ โอ้โหกระดิ่งเขาแบบดังมากนะ กระดิ่งเล็กนิดเดียวที่เมื่อกี้นักท่องเที่ยวหยิบนะคะ80 บาท พักจิบน้ำพี่ๆจะเห็นจ่อนานใช่ไหม จะบอกว่าเป็นคนชอบอยู่บ้านนะคะเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกับติดเที่ยวเหมือนกันเนาะ ว่าอยู่บ้านแล้วแบบ มันเหมือนขาดอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องออกมาตลอด พวกผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าพันคอ ผืนละ150ค่ะราคาไม่แพงเลยนะ3ผืน400เนี่ย โครงการที่22นะคะซอย4/6บอกชื่อโครงการไว้นะคะเดี๋ยวเวลามาจะได้เดินกันถูก ทะลุออกมาทางนี้จะเป็นหอนาฬิกาค่ะ จะเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้ราคาไม่แพงนะตรงเนี้ย พวกกางเกงนักมวยมีนะคะเดินเป็นเส้นตรงๆนะอย่างเงี้ย ถ้าเราเดินไปทางซ้ายนี่มันก็จะไปหอนาฬิกาได้แล้วอะค่ะ เดี๋ยวลิขออนุญาตเดินเส้นทางนี้ก่อนนะคะ เส้นของฝากอะ เดี๋ยวค่อยๆเลาะเข้าไป ช้างเนี่ย บางทีเพื่อนๆต้องจับตะเข็บจับอะไรนะคะมันจะมีของไทยของจีนนะคะ ของจีนก็จะบางๆอะค่ะเพื่อนๆ ก็สมราคานะคะ ตะเข็บมันก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ถ้าของไทยมันก็จะราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงตัวเนื้อผ้าตัวอะไรเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะลองจับดูได้ มีแต่ไอแดดค่ะ เข้าข้างในให้ลึกหน่อยดีกว่า เพราะว่าน้ำตอนนี้นะน้ำต้องเป็นน้ำแบบไม่แช่เย็นนะคะ เอาน้ำขวดหนึ่งไม่แช่ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหาตังค์ก่อน ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้แบบไม่แช่นะ มาแล้วฝรั่งน้อยกำลังลองเสื้อกันอยู่ มันมาก น้องเลือกเสื้อช้าง กางเกงช้างนะคะ น่ารักมากเลย นี่ออกมาเห็นชีวิตผู้คน เก็บน้ำกันนะร่วงไปละหนึ่งกลุ่ม อะไรร่วงไม่เป็นไรนะโทรศัพท์อย่าร่วง วนๆมา หมวก159อ่ะ สวยนะ สวยจัง เขาเรียกโครงการที่เท่าไหร่ สวยอ่ะ ตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย ตรงนี้โครงการที่เท่าไหร่เนาะ ร้านของเล่นก็มี เนี่ยตรงนี้จะเป็นช้างร้อยเดียว อ๋อหอนาฬิกาเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเส้นทางหอนาฬิกานะคะ มันเลี้ยวซ้ายมาก่อนนะ จะเจอค่ะเนี่ย อยู่ข้างหน้า สมัยก่อนนะคะ เมื่อหลายสิบปีมาแล้วตั้งแต่ตอนรุ่นๆนะคะ อายุ10กว่าเนี่ย วัยรุ่นเนี่ย เวลานัดกับเพื่อนทีนัดตรงหอนาฬิกา แล้วก็จะเจอรวมพลกันครบนะ2 ชั่วโมงผ่านไปค่ะ เมื่อก่อนนี้การเจอกันนี่แบบมันสุดๆจริงๆนะ คนเรามันต้องใจจริงๆนะ มันถึงนัดเจอกันได้ขนาดนั้นนะคะ มันถึงได้แบบว่ารอกันได้ นี่เคยรอเพื่อนเกือบ3 ชั่วโมงนะคะ แล้วเขาก็ไม่มา ก็รออยู่ตรงแถวนครปฐมนะคะ ตอนนั้นรอกับเพื่อนอยู่ 2-3 คน รออยู่คนเดียว แล้วนางก็ไม่มานะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโทรศัพท์อะไรก็ไม่มีติดต่อกันก็ไม่ได้ ทำได้แค่เพียงเขียนจดหมายนะคะ คนรุ่นเก่านะคะคนสมัยก่อนนะถึงมีความแบบอดทนนะคะอดทนมากกว่าเด็กสมัยนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่การสอนด้วยนะคะอยู่ที่นิสัยของแต่ละคนด้วยมันก็ไม่ทุกคนไปนะคะเพื่อนๆ
550.
เลี้ยวนะคะเข้ามาทางโซนของฝากจานชามกะละมัง เพราะว่าตรงแถวตรงหอนาฬิกามันไอร้อนเยอะมาก ผืนละ100 กว่าบาทค่ะเนี่ย พวกผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอ เดี๋ยวออกหาให้ดูโครงการ 19นะคะซอย 7/3 อันนี้เป็นต้นไม้ปลอมนะ เขียวดีจัง สบายตามากเลย โอเคเดินให้ห่างๆถนนไว้นะคะก็จะเย็นหน่อย โครงการ19ค่ะ โอ้มีกลิ่นอาหารทะเลตากแห้ง เมื่อก่อนทางโซนตรงนี้มันจะเป็นโซนที่มีน้องหมาน้องแมวนะคะสมัยก่อนอ่ะ เป็นโซนสัตว์เลี้ยงอ่ะเขาจะอยู่รวมกันนะคะแต่เดี๋ยวนี้เขาแยกออกไปแล้ว ของฝากค่ะ นะพวกเป็นแพ็กเกจ แบบนี้เอาไปทำกับข้าว ปลาหมึกนะคะ วันนั้นที่ริศไปรีวิวที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอะค่ะที่มีงานชุมพร ชุมพรคอฟฟี่นะคะ จะมีร้านหนึ่งค่ะเป็นร้าน ประมงนะคะกลุ่มเกษตรประมงของวสินีนะคะ น้ำพริกวสินีอะไรพวกเนี้ยเขาขายก้างปลาทอดอะค่ะเพื่อนๆริศซื้อเข้ามาห่อหนึ่งนะคะแบบอร่อยมากคือเขากรอบแล้วมันไม่เค็มมันเป็นรสธรรมชาติอะค่ะ กินแบบกินเป็นขนมนะเพลินๆ
Bye bye.
อันนี้ริศว่า วันนี้ก็เลยลอง search หาเขานะคะในเฟซอ่ะก็เจออยู่นะคะวสินีค่ะเพื่อนๆพิมพ์คำว่าวสินีน้ำพริกเผื่อท่านไหนอยากลองนะคะ แต่ว่าพี่ๆถ้าอายุเยอะแล้วเวลาเคี้ยวก็ระวังนิดนึงนะเพราะมันจะมีความกรอบแล้วก็จะแข็งนะคะ แต่ว่ากินได้ก็มีประโยชน์ค่ะเพราะว่าเป็นก้างปลานะคะแคลเซียมก็จะสูง แล้วพี่เขาก็มีใบอะไรนะใบตรวจแคลเซียมนะคะว่าในอาหารเขามันมีแคลเซียมอยู่จริงแล้วก็มีปริมาณเท่าไหร่ด้วย ลอง พิมพ์หาคำว่า งานกาแฟนะคะ Coffee ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ยจากช่องลิศเลื่อนไปไม่กี่วันนี้ก็น่าจะเจอนะคะสักอาทิตย์ที่แล้ว จะขายพวกปลาแบบปรุงแบบสำเร็จแล้วค่ะทานได้เลย ปลาน้ำพริกอะไรพวกเนี้ย อันนี้โครงการ17นะคะ ซอย 8/5 จริงๆแล้วสวนจตุจักรเนี่ยมากี่ทีเดินมันก็ไม่ซ้ำนะเนี่ยลองเข้าไปสิ เป็นพวกเครื่องครัวนะคะ สวัสดีค่ะ พวกถุงนะคะตะขอเนี่ยมีหมดเลย ถุงหางเครื่องค่ะ กุญแจ ของแบบ เนี่ยเป็นตะแกรงผ้าอะไรพวกนี้นะคะ โครงการ17 8/5ดีอ่ะไม่ค่อยได้มาเดินเลยโครงการเนี้ย ครกไม้ก็มี สวยด้วย กรอบรูป โครงการ19ค่ะ 7/5โอ้เป็น3มิติ3มิติ โอ้ร้านนี้เยอะเลยค่ะถ้วยชามนะคะ เมื่อกี้ลิเข้าซอยข้างๆค่ะเพื่อนๆเดินออกมาอีกซอยหนึ่ง โอ้สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆเป็นของฝากนะคะแบบไทยๆ
เพราะว่าไปเสือกไปอัดเสียง พาโอมาไว้ เอานี่ดีกว่า
เข้าไปดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ลิศพูดกับเพื่อนๆนะคะ <laughs> น้องเขาคิดว่าบอกเขา บางครั้งการเข้าใจผิดมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะ
โอเคแป๊บเดียว
มีนักท่องเที่ยวเขากำลังเลือกกระเป๋าช้างอยู่ค่ะเป็นใบเล็กๆอ่ะลิศก็เลยพาเดินออกมานะคะเพราะว่าเขาเป็นลูกค้ามาซื้อของบางครั้งเราจะแบบพยายามจะดันไปมันไม่ได้นะคะ อันนี้ลิศ ได้มาจากตอนที่ลิศค้าขายเองอะค่ะ เพราะว่าบางทีอะถ้าสมมติว่าเขากำลังจะเดินเข้ามาร้านเราปุ๊บเนี่ยมีใครตัดหน้าปั๊บ เขาอาจจะเดินไปเลย <laughs> นี่ก็แบบเป็นจังหวะนะคะ จังหวะที่เราจะเข้าจะออกอะไรอย่างเงี้ย ตามร้านต่างๆอ่ะ มันต้องเรียนรู้อะค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้กับเขาอะนะคะ โอเค นี่กางเกงมวยนะคะ เดี๋ยวเราจะออกข้างนอกกันแล้วนะคะ กลับดีกว่า เดี๋ยวมันช้ามาก วันนี้ลิยังไม่มีคลิปลงเลย เอาหอมปากหอมคอค่ะ อันนี้ไม่ไกลบ้านลิศนะคะ เดี๋ยวพามาได้บ่อยๆเลย ออกไปก็ทางเดิมนะคะ ที่เป็นอาหารของกินสตรีทฟู้ดน่ะ เพื่อนๆ เอาละค่ะ ปิดคลิปกันดีกว่านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ